สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ วันนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายแห่งปี คือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเดือนส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีมีนนะคะ ท่านที่เกิดในราศีมีนในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก มีนาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพศอะไรคศอะไรก็ตามนะคะ ขอให้เกิดตามวันที่เดือนที่แม่หมอบอกกล่าวเอาไว้นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาโดยอิงจากไพ่นะคะ อิงจากไพ่ทาโรตนี้นะคะ ไพ่ทาโรตหรือไพ่ทาโร่นี้ แล้วก็อิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ นี่คือไพ่เลอนมองนะคะ จะอิงไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ เพราะว่า ความขลังความฉมังความแม่นยำในไพ่นี้จะมีมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราเป็นดูเป็นการส่วน รวม แต่ความแม่นยำมันมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคะ และการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปจดจำว่าท่านเกิดเวลาตกฟากอะไร ไม่ต้องไปจำหรอก จำแค่ว่าท่านเกิด ราศีมีน คือท่านเกิดวันที่ สิบหก มีนาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน จำแค่นี้ก็พอนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้วนะคะ เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากัน โดยสภาพทั่วๆไปแล้วในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีน จะมีเรื่องหงุดหงิดใจ จะมีเรื่องระทมทุกข์ในใจ จะมีเรื่องขุ่น หมองขุ่นเคืองในหัวจิตหัวใจ ทำอะไรก็ไม่มีความสดชื่นนะคะ อมทุกข์มันเป็นอึมครึมอยู่นั่นแหละนะคะ ในช่วงเดือนนี้ แต่ถ้าว่ามันก็ไม่ได้เป็นทุกวี่ทุกวันนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นแค่เป็นช่วงเป็นช่วงช่วงเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูโดยทีละเรื่องก่อนนะคะ เรามาดูด้านแห่งการงานก่อนนะคะ ด้านธุรกิจการงานของท่านนี้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ดีแต่ถ้าบางคน ถ้าจะถามเรื่องการงานว่า ซึ่งว่าสิ้นปีเก่านี้ จะขึ้นปีใหม่นี้ หากแม้นว่าจะย้ายที่ทำงานเก่าย้ายบริษัทเก่า กลับไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอนหรือว่าทำธุรกิจเคยทำธุรกิจอยู่ที่นี่ที่กรุงเทพจะกลับไปทำธุรกิจที่บ้านเก่าเมืองนอนนี้จะได้ไหมจะโอเคไหม คำตอบก็คือ ท่านสามารถกระทำได้และทำได้ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหากท่านมีแนวคิดที่อยากจะกลับ ไปทำธุรกิจอยู่ที่บ้านเกิด บ้านเก่านะคะก็กระทำได้เลยก็ลงมือทำได้เลยโยกย้ายไปได้เลยนะคะจะเป็นการดีด้วยแหละนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ อ่าส่วนในช่วงเดือนธันวานี้ ด้านการงานของท่านมันก็ดีดีดีไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ถ้าว่า หากท่านอยากจะให้การงานดีขึ้นกว่าเดิม หมายถึงท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ให้ท่านนี้ หันไปหาอาชีพเก่าที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้ เคยคิดย้อนไปคิดย้อนหลังไปว่า ก่อนหน้านี้เราทำอาชีพอะไรแล้วมันทำให้เราทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรือง แล้วก็นำเอาอาชีพเหล่านั้นแหละกลับมาทำในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นการดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องแห่งการเงินนะคะ ท่านที่เกิดราศีมีนในช่วงเดือน ธันวาคมนี้ ด้านการเงินก็ถือว่าโอเคนะคะไม่มีปัญหาไม่ติดขัดไม่ขัดสนอันใด ถึงแม้ว่าการเงินมันจะไม่ค่อย รุ่งเรืองฟู่ฟ้า มันไม่ปังปังเฮงเฮงเท่าแต่ว่ามันก็สามารถที่จะ เอาตัวรอดได้มันก็ไม่ติดขัดขัดสนอันใดนะคะก็ยัง ใช้จับจ่ายใช้สอยได้คล่องตัวอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องแห่งความรักนะคะสำหรับความรักท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ มันก็มีทั้งเรื่อง ดีและไม่ดีนะคะ แต่ทีนี้ว่า แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่งความรักสำหรับคนโสด สองความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาพูดถึงความรักของคนโสดก่อน <coughs> สำหรับความรักของคนโสดคนที่ยังไม่เคย มีใครมารักมาชอบมาจีบ พอมาถึงสิ้นปีแล้วนี่ดวงของท่านมันดีอ่ะดวงพุ่งนะคะ ดวงท่านดูดีมีเสน่หามากๆดูท่านนี้สวยสดงดงามยิ่งนักนะคะ ภายในเดือนธันวาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ จะมีผู้คนมากหน้าหลายตาเข้ามาขายขนมจีบให้กับท่าน มีคนมารักมาชอบมา จีบมากมายเลย ท่านจะมีตัวเลือกกขคง มากมายมากมายเลยนะคะ จนเลือกแทบจะไม่ถูกด้วยซ้ำนะคะ ถือว่าดวงแห่งคนโสดนี่ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้น ช่วงเดือนส่งท้ายปีเก่านี้ก็ ขอให้ท่านนี้แต่งตัวให้สวยสดงดงามเข้าไว้เพื่อเป็นการเสริมเสน่ห์ ทำมีเมตตามหานิยม มันเป็นเปรียบเสมือนมีหน้าหน้าทองอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ต่อไปเรามาพูดถึงความรักสำหรับ คนที่มีครอบครัวนะคะ คือคนที่มีคู่ หมายถึงคนที่แต่งงานหรือไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนไม่ได้จดทะเบียน มาอยู่รวมกันนี่แหละคือชีวิตคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่นี้ก็หมายถึง ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ ในช่วงระหว่าง ต้นต้นเดือนนี้ไปหากลางเดือนนี้ ดูยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ ดูมันยังอึมครึม ดูมันยังจืดชืดเย็นชาต่อกัน มันอาจจะมีปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามากระทบกระทั่งในด้านจิตใจ เพราะว่า แม่หมอเคยเกริ่นแต่แรกแล้วว่า ท่านที่เกิดในราราศีมีนนี้ ท่านจะมีความระทมทุกข์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันจะอึดอัด มันจะหงุดหงิด มันจะ เป็นมันก็ไม่เป็น มันจะตายมันก็ไม่ตาย มันจะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นด้านความรักก็เหมือนกัน ดูมันเข้าหากันได้ยากช่วงระยะแรกๆนี้ ดูมันจืดชืดเย็นชาไม่สวีทหวานกันเลยนะคะ ทีนี้มาดูอีกในหนึ่ง เพราะว่าท่านที่เกิดในราศีมีนนี้ ตัวท่านเองในช่วงที่เดือน ธันวาคมนี้ ดวงของท่านมีเคราะห์นะคะ ดวงของท่านมีเคราะห์ ข้อดังกล่าวนั้นอันก็อาจจะเป็นหนึ่ง ท่านอาจจะมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ หรือ ท่านอาจจะได้ยินข่าวร้ายจากญาติผู้ใหญ่พลัดพรากจากไป หรือ ท่านอาจจะประสบสิ่งที่เป็นลบหลายๆสิ่งหลายๆด้าน มันมาปะทะพร้อมกัน คือเอาเป็นว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้ดูเรื่องอะไรนี่มัน มันเป็นลบไปหมด แม้กระทั่งไปขอความช่วยเหลือจากใครก็เหมือนกันนะคะ ช่วงเดือนธันวาคมนี้ มันไม่ได้มีอะไรเอื้ออำนวยให้กับท่านได้สำเร็จเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อมีหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามา มันก็เลยกลายเป็นว่าท่านนี้ มันปวดแปลบในหัวใจมันทุกข์เจ็บปวดนะคะ เดี๋ยวก็ได้ข่าวคนนั้นเดี๋ยวก็ได้ข่าวคนนี้เดี๋ยวก็เรื่อง ส่วนตัวเดี๋ยวก็เรื่องคนนั้นคนนี้ มันทำให้เรานี่ แทบจะฆ่าตัวตายอะไรประมาณนี้นะคะบางคนก็ถึงกับ คิดมาก เครียดมากคิดมาก เอ่อเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ตามพื้นฐานดวงของท่านแล้ว ถึงแม้ว่า ท่านจะมีเรื่อง ลบเข้ามาสู่ตัวท่านมากมายหลายเรื่อง แต่ถ้าว่าท่านนี้เป็นคนเก่ง ท่านเป็นคนฉลาด ไม่ว่าปัญหาเรื่องอะไรเข้ามาปะทะตัวท่าน จะหนักก็ตามจะเบาก็ช่าง ท่านนี้สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ อันเลวร้ายต่างๆนั้นได้ลงตัวไปด้วยสองมือด้วยมันสมองของท่านนี้ สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตัวของท่านได้ลงตัวเป็นดีเยี่ยมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้รับรู้แล้วก็ได้ระมัดระวังเตรียมตัวไว้ถ้าเกิดว่า จากนี้ไปมีสถานการณ์อย่างแม่หมอบอกเอาไว้เราก็เตรียมตัวเตรียมใจในการที่จะมาแก้ไขสถานการณ์ดวงของเรา เมื่อเราได้ฟังดวง เราได้รู้ทันดวง นี่แหละ มันเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งที่เรามาดูดวงเพราะว่าเราได้รู้เรื่องดวงแล้วเราได้รู้ทันดวงรู้เกม เกมดวงว่ามันจะมาในแนวไหนเราสามารถที่จะเอาชนะได้ นะคะมันจะเป็นทำนองนั้นนะคะ ดังนั้นขอเชิญทุกๆท่านเข้ามารับชมรับฟังมากๆนะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วถ้ายังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่วยกด Subscribe แม่หมอด้วยนะคะแล้วท่านจะไม่ได้พลาดโอกาสนะคะ และช่วงนี้เป็นเดือนสุดท้ายแห่งปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ รีบเข้ามามามาฟังกันว่า เดือนสุดท้ายนี้เป็นเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีนะคะ โอเค สำหรับเรื่องดวงของท่านก็เอาเป็นว่าไม่ว่ามันจะมีปัญหาไม่ดีอะไรเข้ามาก็ตาม สุดท้ายแล้วท่านก็คือผู้ชนะสามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ และท่านที่เป็นครอบครัวที่ว่า ระยะแรกๆนี้ อาจจะจืดชืดเย็นชาต่อกันในด้านแห่งความผูกสัมพันธ์ แต่ด้วยตัวท่านเองนี่เป็นคนเก่ง เป็นคนเก่งเป็นอ่าเหมือนว่ามี เป็นพวกมีจิตวิทยาอะไรอย่างนี้ ก็สามารถที่จะรู้ทันเกมรู้ สามารถรู้หน้ารู้ใจได้ รู้หน้าก็รู้ได้ถึงใจ ดังนั้นท่านก็สามารถที่จะมาแก้ไขสถานการณ์ในครอบครัวของท่านให้มันได้ลงตัวได้ดี เยี่ยมเลยทีเดียวเลยนะคะ โอเค ก็สำหรับท่านที่เกิดราศีมีนก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ การตรวจเช็คดูดวงชะตานี้เป็นการดูภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่ความแม่นยำมันจะมีมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเพราะว่า ความแม่นยำจากไพ่เรือนมองและไพ่ทารอตนี้มันมีความขลังความฉมังอยู่ในตัวอยู่แล้ว เป็นไพ่แห่งความศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่ได้เป็น เอฟ ซี ช่วย มาเป็น เอฟ ซี ให้แม่หมอด้วยนะคะ มาเป็น เอฟ ซี ประจำ แล้วท่านจะไม่ได้พลาดโอกาส และแม่หมอก็ ให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้ handle ไว้ตรงนี้นะคะ handle ของแม่หมอก็คือ at sign แล้วก็ศูนย์สอง Destiny นะคะ ขอให้ท่านจดเอา at sign ของแม่หมอนี้เอาไว้ แล้วก็บอกต่อเพื่อนฝูงเอาไว้หากใครมีปัญหาเรื่องดวงอยากจะดูดวง ก็ให้เขานี่กด at sign ของแม่หมอมาแล้วก็จะได้พบกับแม่หมอ ท่านสามารถที่จะถามแม่หมอได้ทุกเรื่องเลยนะคะ โอเค การตรวจเช็คดวงชะตานี้ สำหรับปีนี้ เดือนสุดท้ายแห่งปีนี้ แม่หมอก็จะขอลาไปก่อน เราคอยพบกันอีกครั้งในปีหน้านะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจอกันอีกครั้งนะคะ แม่หมอก็ขออวยพรส่งท้ายปีเก่าให้ท่าน ขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุข มีแต่โชคลาภ ให้พ้นจากสัพพะเคราะห์สัพพโศก พ้นจากโรคจากภัย พ้นจากสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายด้วยเทอญ สาธุเพียง โอเค บ๊ายบาย Thank you so much.